ว่าสิเลิกเหล้าเมื่อตอนเข้าพรรษา
เห็นแต่ตื่นขึ้นมาได้แต่ตั้งหน้ากอกเอากอกเอา
ห่วย ข่อยกะบ่ฮู้ข่อยกะบ่รู้มีแต่อยากเมานะ
เห็นแต่ตื่นตอนเศร้าเจ้านั้นเว้ากูเป็นอะไรวะ
จักเป็นอีหยังบางครั้งค่อยกินมากมากมีตั้งแต่อยากหาเราตั้งสักลากกะบ่ถามหา
สมแน่กินเหล้าแก่แก่บ่เติมโซดากับแก้มบ่เคยทำหาจนหากออกมาโอ้ยสมน้ำคืนเหล้ายาพาเสียเตะลูกเตะเมียเสียหาย
เจ้าคือกันจะเว้าหลาย เป็นตานายย่านจะได้ลืนหลอกเพิ่นน่ะ
โอ้ยถึงค่อยกินค่อยก็กินแต่พอมึนมึน
บุ้ยย่ามเหล่าเพิ่นขึ้นบ่เห็นเจ้ามึนเห็นแต่เจ้าเมา
อย่าเว้าค่อยหลายค่อยอยากอายคือกันนั่นตัว
จังสิสาทั้งเมียและผัวมารวมหัวกันเข้าเนาะเอาวะ
ถ้าเจ้าแบนหนึ่งค่อยกะแบนหนึ่งมันจังสิเมาเนาะผัวเมาเมียเมาให้ตั้งแต่เช้าหอดคำ
ผัวเมา เมียเมา ให้ตั้งแต่สาวหอดคำ ว่าสิเลิกเหล้าเมื่อตอนเข้าพรรษา
เห็นแต่ตื่นขึ้นมาได้แต่ตั้งหน้ากอกเอากอกเอา
ห่วย ข่อยกะบ่ฮู้ข่อยกะบ่รู้มีแต่อยากเมานะ
เห็นแต่ตื่นตอนเศร้าเจ้านั้นเว้ากูเป็นอะไรวะ
จักเป็นอีหยังบางครั้งค่อยกินมากมากมีตั้งแต่อยากหาเราตั้งสักลากกะบ่ถามหา
สมแน่กินเหล้าแก่แก่บ่เติมโซดากับแก้มบ่เคยทำหาจนหากออกมาโอ้ยสมน้ำคืนเหล้ายาพาเสียเตะลูกเตะเมียเสียหาย
เจ้าคือกันจะเว้าหลาย เป็นตานายย่านจะได้ลืนหลอกเพิ่นน่ะ
โอ้ยถึงค่อยกินค่อยก็กินแต่พอมึนมึน
บุ้ยย่ามเหล่าเพิ่นขึ้นบ่เห็นเจ้ามึนเห็นแต่เจ้าเมา
อย่าเว้าค่อยหลายค่อยอยากอายคือกันนั่นตัว
จังสิสาทั้งเมียและผัวมารวมหัวกันเข้าเนาะเอาวะ
ถ้าเจ้าแบนหนึ่งข่อยกะแบนหนึ่งมันจังสิเมาเนาะ
ผัวเมาเมียเมา ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ